มึงหมุนแบบใดหมายถึงตัวใด
ดีดีดจังซี่ไหมเออ นี่ ขาว
อยู่ตรงก้ำกึ่ง
นี่ขาว
อ่านี่สี
นี่ ตีสีขาวกับตีสีนี่
เอาสีสีขาวกับน้ำเงินอย่างละก้อน
ลง อย่าไปตีออกเบิดเด้
ค่อยๆตอกเด้ถ้านกตกก็คือตกเลยเด้ก็คือแพ้เลยเด้
ค่อยๆตี โอ้ยตอนนี้มันสิเบิดจังเออสีน้ำเงินหนึ่ง
ก้อนใดก็ได้ ว่าแต่สีน้ำเงินเอาทีนี้ตาไอที
ห้องว่าสันน่ะดีเมื่อวานเนี่ยได้ยินเสียงห้องนะอันนี้ดีฟัง
เอาตาไอที
โอเค มาตรงเวลาเป๊ะเลย
ไอทีได้สีอะไรสีขาวสองอัน แล้วก็สีน้ำเงินอันหนึ่ง
มึงยืนดีๆนะมึงอย่าตก
แม่อย่าไปบ่ายมันเด้
อย่าด่า
ดีๆนะ
ดีๆนะลูก
ขาวหนึ่ง
กาแฟปะ
บ่กินตอนนี้สิไปนอนตอนใด
เอาเอา
เอ
วะ
้
แถมไปด้วยหนึ่ง เอ้าค้อนก็ใส่เหรอ
เอา
โอเค มาตรงเวลาเป๊ะเลย
แม่ว่ามันจะหลุดลงทั้งแผงแผง
แนนจ้ะ
ไม่ตก
ไม่ถ้าเราเอาข้างมันออกหมด ถ้ามันไม่มีอันนี้มันก็จะหลุดนะ
มันก็หลุด ใช
มันก็จะเหลือ
่
เราต้องตอกตรงกลาง
นี่
เอาเอาเรือมาไปจับ
เอ้ยบ่มีการจับ
แม่แม่ไปตีมันออกเบิดมันก็สิเบิด
ไม่เป็นไร ตีได้
ฟ้าขาว ยายน้อง
อย่าตกนะ
อย่าฝากเลยดิ
สีขาวอันหนึ่ง
อืม
อื
อืม
ม
ตาน้องไอที
เอาอีกรอบหนึ่งโอเค
อุ้ย ลงหมดเลย
หมดแล้ว
เป็นจังไดดีวะ
ขาวสอง
สีขาวสองอัน มีน
อืม
เฮ็ดจังไดวะ
อืม
นี่ก็ได้นี่
งง
ไม่ได้ อันนั้นไม่ได้
อันนี้ก็ได้สองอัน
นี่เด้รถได้น่ะ
สิเฮ็ดจังไดวะ
รถได้น่ะ
ไม่หลุด ไม่หลุด
ไม่หมด
นี่นี่
นี่คุยหมดแล้ว
ได้ได้ตัวนั้นที่แม่หน่อยเลือกได้แล้ว
เจ้าไหนนี่เนี่ย ไม่หมดแล้ว
ไม่ตก
ไม่โต๊ะ
น่ะ
อาจารย์ครับโอเค พอดีเลย
สีน้ำเงิน
นะ
ได้ทีแพ้แล้ว
ต่อไหม
ต่อไหมต่อไหม
ไปรถ
ไปรถ
เอา
เอา
ไม่รักแม่เพราะว่าแม่ด่าเอง
อุ้ย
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 ได้
อุ้ย
ไปน้ำไผ่ลาวาน่ะหืม
เอาอย่าสตาร์ทรถกดดันเด้เอาบ่แม่น
เพิ่น
ของของเพิ่นบ่ของเรา
ว่าท่านไปง่ายแมันบ่
ก็สิได้ไปง่ายบ่ล่ะ
คอยก็อยาหัว
ก็สิได้ไปงานบ่ล่ะเรียนบ่ทันแล้ว
ไปเติมก่อน
เจ๊เจ๊กำลังสิไปบายแบบหน่อยเนาะคุณดึงหนูไหว
ไปเติมไหนอะแม่บี
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยที่ฮีเนี่ย
พีทีเหรอ ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนี้เนี่ยออกไปเนี่ยเดี๋ยวเปิดไปกัน
ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วนี่
ห้าร้อยเมตร
บ่ไก่
โอ้ย อันนี้ตัวเนี่ย
ฮะ
อีหยังจะไปจับตัวใด
เดี๋ยว อันนี้มันเคลื่อน มัน มันคือ มันคือบ่ตรง
ว้าว
ต้อง
ใส่ถุง
นิ้วมือด้วย
เออใส่ถุงขยะ
ให้มันตรงๆนะ ไม่งั้นมันเข้าไม่ได้นะ
ได้อ้าว
ใช้วิธีการดึงขึ้นแล้วก็เอาลง
ชนะแล้วเมื่อกี้ชนะเลยเห็นไหม เออ เราไม่แพ้เราชนะ
ยอม
ลักษณะมันคือให้ให้กดลงไม่ใช่ให้ ดันเข้าด้านข้างนะ เราก็ต้องเอาลงแบบนี้
No way
เนี่ยแบบนี้มันลงง่าย
คุณแม่สตาร์ทรถไปแล้วนะ
ๆเนี่ย ไม่ต้อง
ไอทีแม่สตาร์ทรถไปแล้วนะ
อืม
แล้วแต่ไม่อยากรักแม่
แล้วแต่ แบบนี้แล้วนะ แล้วแต่
เราต้องเอาลง
อืมบ่แม่น
ต้องยกขึ้นแล้วก็เอาลงค่ะ มันถึงจะได้ มันมีล็อกของมันอยู่
อีหยังพ่อพ่ออยู่
I'm fine.
Thank you
แม่นบ่
มันบ่ตรงอะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ตรง
อุ้ยมันโมเมน
มัน มันต้องยกขึ้นแล้วก็เอาลงไม่ใช่หนีบเข้าแบบนั้น มันต้องยกขึ้นก่อนเห็นไหม
ม่วนบ่
มันไม่ตรง
เจ้าอะม่วนบ่
มันไม่ตรงตั้งแต่ด้านข้างแล้ว
อีหยังกล้องมันเป็นจังซี่ฮะ
ฮะ
อีหยังคุยใส่จ้ะ
ไลฟ์สด YouTube เหรอ
ไล่สดใส่จ้ะ
StreamYard
คืออิหยังพ่อ
StreamYard
นี่อย่างนี้ ก็เอาลงด้านข้างอย่างนี้ฟึบฟึบ
ปะไปเถอะ ไปยังปะไปเถอะปะ
นับไปที่หน่อย
เก็บเก็บเก็บ เอาถาดมันเข้าก่อน
โมโหแล้วเนาะ
โอ้
ไม่ได้การแล้ว
ไม่ได้การละ
งั้นต้องวิ่งหนี
ฉันต้องวิ่งหนีแย่แล้ว
เอ้าถึงคงหายไปไหนที่
ไอทีงอนแม่แล้วว่าพี่มอนเอาขยะไปทิ้งก่อน เอาพ่อเอกอย่ากดดันเด้อย่ากดดันเด้พ่อเอกจะมากดดันแบบนี้ไม่ได้เด้
เป็นไง
ให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะอ๋อโอ้ใครจะพับเสร็จก่อนกันครับ ระหว่างแม่กับลูกครับ โฆษณา
กับโฆษณาแล้วภาพบอสเป็น
แล้วแต่เราไปที่หนาวก็ลาครับก็ลาเออที่ขาย
ขอบคุณพี่น้องด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณจ้า
อืม
อ๋อ ขอบคุณเด้อจ้าที่พ่อไม่ค่อยเบิ่งเท่าไหร่น่ะ
หกสิบเจ็ดสิบสามคนไลยุโรปไลยุโรปเนาะ
อือ พ่อก็ว่า ไหลอยู่ในอันนั้น
อืม
ไหลอยู่ในเฟซ
ไม่ไลนี่แหละไลยุโรปอะโซนยุโรป ยุโรปโซนอะเยอะได้เนี่ยเจ็ดสิบสามคน
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าเจอกันโคราช บ้านเอง บ้านเอง